บริษัทจะยกเลิกประกันของเราค่ะ แล้วก็จะไม่มีความคุ้มครองนะคะ พี่จิ๋มนะคะมีโปรผ่อนประกันรถยนต์เงินสด 12 งวดผ่อนได้ทั้งประกันชั้น 1 2 3 เลยค่ะ คุ้มครองนะคะตั้งแต่จ่ายงวดแรก ประกันจะหมดแล้วค่อยผ่อนค่ะไม่ต้องมาผ่อนล่วงหน้านานๆเหมือนเจ้าอื่น ได้ความคุ้มครองกับที่จ่ายเต็มร้อยแต่เราจ่ายน้อยๆ สบายๆค่ะ แต่ก็ต้องมีเรื่องย้ำเตือนห้ามพลาดดังนี้เลยค่ะ ข้อ1นะคะ ต้องชำระค่างวดตรงเวลา ถ้าชำระช้ากว่ากำหนดจะเจอค่าปรับค่ะ ซึ่งแต่ละที่นะคะจะมีค่าปรับไม่เท่ากัน ข้อ2นะคะ ถ้าชำระช้ากว่าที่เขากำหนด บริษัทจะยกเลิกประกันของเราค่ะ แล้วก็จะไม่มีความคุ้มครองนะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะก็จ่ายเองรับผิดชอบเองไล่เบี้ยเอง ข้อ3นะคะ จะได้สำเนากรมธรรม์สำหรับตัวจริงนะคะกรมธรรม์ตัวจริงจะได้หลังจากที่ผ่อนครบแล้วค่ะ เอกสารที่ใช้เช็คเบี้ยนะคะ ก็มีสำเนารถสำเนาบัตรประชาชนเจ้าของรถค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอฝากข้อคิดนะคะ ว่าทำไมประกันรถจะต้องมีคนดูแล หากอนาคตจะต้องเคลมนะ คุณจะได้มีที่ปรึกษานะคะมืออาชีพ ให้การดูแลนะคะ เพื่อคุณจะได้สะดวกในทุกด้าน และก็ทำให้เคลมได้มากด้วยค่ะ ไม่โดนบริษัทประกันภัยเอาเปรียบ เพราะว่าเราทำถูกตั้งแต่แรกนะคะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ